ยินดีต้อนรับสู่ช่องวอร์โซนวันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับหนึ่งในอากาศยานทางทหารที่ทรงพลัง และลึกลับที่สุดในโลก B-2 Spirit เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนเชิงยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาอากาศยานลำนี้ไม่เพียงเป็นสัญลักษณ์แห่งเทคโนโลยีการบินแต่ยังเป็นหมากตัวสำคัญในยุทธศาสตร์การป้องปรามด้วยนิวเคลียร์อีกด้วย การกำเนิดของ B-2 Spirit ในช่วงสงครามเย็นสหรัฐอเมริกาจำเป็นต้องหาวิธีทะลวงแนวป้องกันทางอากาศของสหภาพโซเวียตการพัฒนาเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน จึงถือกำเนิดขึ้นโดยบริษัทนอร์ทรอปกรัมมันได้รับหน้าที่ในการสร้างเครื่องบินที่สามารถบินเข้าไปลึกในดินแดนศัตรูโดยไม่ถูกตรวจจับและในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า B-2 Spirit ก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ รูปแบบการออกแบบล่องหน จุดเด่นที่สุดของ B-2 Spirit คือการออกแบบทรงปีกบิน หรือ Flying Wing ไม่มีหาง ไม่มีลำตัวแบบเครื่องบินทั่วไปโครงสร้างนี้ช่วยลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ประกอบกับวัสดุดูดซับสัญญาณและเทคโนโลยีล่องหนชั้นสูงทำให้เรดาร์ศัตรูแทบไม่สามารถตรวจจับได้เครื่องบินลำนี้จึงได้รับฉายาว่าเงาในท้องฟ้า สมรรถนะและขีดความสามารถ B-2 Spirit สามารถบินได้ไกลกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง และเมื่อเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ จะยิ่งเพิ่มระยะทางได้แทบไร้ขีดจำกัด มันสามารถบรรทุกอาวุธได้มากกว่า สิบแปด ตันไม่ว่าจะเป็นระเบิดธรรมดาระเบิดเจาะเกราะนำวิถีด้วย จี พี เอส หรือแม้กระทั่งอาวุธนิวเคลียร์จุดนี้เองที่ทำให้ B-2 เป็นเสมือนอาวุธยับยั้งที่ทรงพลังที่สุดในกองทัพสหรัฐ ภารกิจทางทหาร ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา B-2 Spirit ถูกใช้งานในหลายสมรภูมิ เช่นคาบสมุทรบอลข่านอัฟกานิสถานอิรัก และลิเบียโดยมักถูกใช้ในการโจมตีเป้าหมายที่มีการป้องกันแน่นหนา เนื่องจากความสามารถในการบินลึกเข้าสู่เขตศัตรูโดยไม่ถูกตรวจพบทำให้ B-2 สามารถทำลายโครงสร้างสำคัญทางทหาร หรือศูนย์บัญชาการได้อย่างแม่นยำ ราคาที่สูงลิ่ว หนึ่งในประเด็นที่ทำให้ B-2 Spirit โดดเด่น คือค่าใช้จ่ายเครื่องบินหนึ่งลำมีราคาสูงถึงกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ นับเป็นเครื่องบินที่แพงที่สุดในโลก ด้วยเหตุนี้กองทัพอากาศสหรัฐ จึงมีเพียง ยี่สิบเอ็ด ลำเท่านั้น และปัจจุบันยังคงประจำการอยู่ในฝูงบินที่รัฐมิสซูรี บทบาทเชิงยุทธศาสตร์ แม้ B-2 Spirit จะไม่ใช่เครื่องบินขับไล่สำหรับการรบระยะประชิดแต่มันคือหมากตัวใหญ่ของสหรัฐ ในการคานอำนาจมหาอำนาจอื่นๆ การมีเครื่องบินทิ้งระเบิดที่สามารถล่องหนเข้าโจมตีได้ทุกที่บนโลก ทำให้ศัตรูต้องคิดให้รอบคอบก่อนเผชิญหน้ากับอเมริกา บทสรุป B-2 Spirit จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินทิ้งระเบิดธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีล่องหน และพลังการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ ที่ไม่มีใครเทียบได้และตราบใด ที่มันยังคงอยู่บนฟ้าโลกก็ยังคงจดจำว่าในเงามืดนั้นมีอาวุธที่เงียบสงัดแต่ทรงพลังรออยู่เสมอ คุณต้องการให้ผมทำเวอร์ชั่น แปด นาทีเต็มแบบเดียวกับที่คุณเคยใช้สำหรับ ดี เอฟ สี่สิบเอ็ด และ ที เอ็ม ห้าพัน ด้วยไหมครับ?